บ่ายวันหนึ่งในป่าใหญ่ อากาศที่เคยสดใสกลับกลายเป็นครึ้มเมฆดำก้อนโตลอยช้าๆปกคลุมท้องฟ้าลมพัดแรงขึ้นและฝนเม็ดแรกก็ตกลงมาอ้วนฟูยืนอยู่กลางทุ่งหญ้ามองขึ้นไปบนฟ้าด้วยสีหน้ากังวลเขารู้ดีว่าเมื่อฝนตกหนักอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะกับเพื่อนตัวเล็กๆในป่า ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมทางเล็กๆบ้านของมดน้อยถูกสร้างจากดินเหนียวและใบไม้ มันเล็กมากแต่ก็อบอุ่นแต่เมื่อน้ำฝนเริ่มไหลบ่าลงมาจากเนินเข้าสู่รังเล็กๆนั้น มดน้อยต่างวิ่งพล่าน บางตัวพยายามยกของออกบางตัวตะโกนเรียกเพื่อน บ้านของพวกเขากำลังจะจมลงใต้สายน้ำ ฝนตกหนักขึ้นน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆมดน้อยหลายตัวพยายามปีนกิ่งไม้บางตัวเกาะกันเป็นสายพานเล็กๆเพื่อช่วยเหลือกันสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวพวกเขาไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้มาก่อนเลยทุกตัวร้องเรียกหากันด้วยเสียงเล็กๆที่สั่นเครือ เสียงฝนกระทบใบไม้ ทำให้อ้วนฟูรู้สึกไม่สบายใจเขารีบวิ่งตรงไปตามทางเดินเล็กๆจนพบว่า บ้านของมดกำลังจะจมลงไปต่อหน้าเขายืนนิ่ง น้ำฝนเปียกจนขนฟูชุ่มแต่ดวงตาของเขาสะท้อนถึงความห่วงใยอย่างแรงกล้า โดยไม่ลังเลอ้วนฟูใช้หางอันฟูฟ่องของตัวเองค่อยๆปัดออกเป็นวงแล้วคลุมลงบนกลุ่มมดเหมือนหลังคาเล็กๆฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด แต่มดหลายตัวก็เริ่มหยุดร้องให้พวกเขามองขึ้นมาเห็นดวงตาอ้วนฟูที่ยิ้มละไม ใจเล็กๆของพวกเขาเริ่มอุ่นขึ้นมา ขณะที่มดยังหลบอยู่ใต้หางอ้วนฟูก็เดินวนไปมาคิ้วขมวดคิดหาวิธีช่วยให้ดีกว่านี้ เพราะเขารู้ว่าแค่กันฝนไว้ไม่พอ พวกมดต้องการที่พักต้องการทางกลับบ้าน ต้องการแผนเขายืนมองรอบๆและเริ่มมีแววตาแห่งไอเดียบางอย่างขึ้นมาทันที อ้วนฟูรีบวิ่งฝ่าฝนไปยังอีกฝั่งของป่าที่นั่นเขาเคยเห็นใบไม้ใบใหญ่พิเศษใบหนึ่งที่กางได้ราวกับร่มเมื่อเขาพบใบไม้เขาค่อยๆใช้ฟันคาบและเดินกลับมาช้าๆท่ามกลางสายฝนที่ยังไม่หยุดหย่อน เมื่อมาถึงเขาวางใบไม้อย่างเบามือคลี่ออกปูไว้เหนือจุดแห้งๆทำเป็นหลังคาขนาดพอดีตัวมดจากนั้นเขาใช้เท้ากดปลายใบไม้ไว้ให้แน่นกลุ่มมดเริ่มเดินเข้าไปหลบฝนอย่างเป็นระเบียบดวงตาเล็กๆเปล่งประกายด้วยความดีใจอ้วนฟูรีบวิ่งฝ่าฝนไปยังอีกฝั่งของป่าที่นั่นเขาเคยเห็นใบไม้ใบใหญ่พิเศษใบหนึ่งที่กางได้ราวกับร่มเมื่อเขาพบใบไม้เขาค่อยๆใช้ ฟันคาบและเดินกลับมาช้าๆท่ามกลางสายฝนที่ยังไม่หยุดหย่อน แม้จะมีที่พักชั่วคราวแล้วแต่อ้วนฟูก็มองไปยังทางเดินเดิมของมดมันยังจมอยู่ใต้น้ำพวกเขาจะกลับบ้านไม่ได้เลยหากไม่มีสะพานหรืออะไรที่ช่วยให้พวกเขาเดินข้ามน้ำไปได้เขารู้ว่ายังต้องทำอีกขั้น อ้วนฟูเริ่มเดินหาเศษกิ่งไม้เล็กๆเขานำมาก่อเป็นทางเรียงต่อกันจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งคล้ายกับสะพานไม้จิ๋วเสร็จแล้วเขาลองใช้เท้ากดแต่ละจุดเพื่อให้แน่ใจว่านั่นพอสำหรับพวกมดจะเดินผ่านได้โดยไม่ลื่นล้ม มดตัวหนึ่งกล้ากล้ากลัวกลัวลองก้าวขาเล็กๆลงบนกิ่งไม้ มันสั่นเล็กน้อยแต่นิ่งสนิท มดเดินต่อจนถึงอีกฝั่ง เสียงเฮเล็กๆของมดดังขึ้นมดทุกตัวมองด้วยความตื่นเต้นและชื่นชม ไม่นานขบวนมดก็เดินเรียงแถวข้ามสะพานเล็กทีละตัวอย่างเป็นระเบียบ อ้วนฟูนั่งมองอยู่ใกล้ๆหางสะบัดเบาอย่างดีใจเขาไม่พูดอะไรแต่รอยยิ้มบนใบหน้าก็บอกหมดทุกความรู้สึก ฝนเริ่มหยุดลงเมฆสีเทาๆเริ่มบางแสงแดดอุ่นๆสาดลงผ่านกิ่งไม้ใบไม้พราวไปด้วยหยดน้ำระยิบระยับ ในความเงียบหลังฝนตกมีเพียงเสียงนกเบาๆและหัวใจที่พองโต กลุ่มมดช่วยกันหอบของขวัญเล็กๆจากใจมาให้อ้วนฟูเมล็ดพืชเล็กๆและดอกไม้จิ๋วสีขาวที่หอมอ่อนๆอ้วนฟูโน้มหน้าลงรับของขวัญเหล่านั้นด้วยใจเต็มเปี่ยมเขาไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนแต่มิตรภาพกลับมาแทนที่อย่างงดงาม เย็นวันนั้นอ้วนฟูนอนพุงแนบพื้นใต้ต้นไม้ใหญ่มดตัวเล็กๆหลายตัวล้อมรอบหัวใจของเขาอิ่มเอมไม่ใช่เพราะรางวัลไม่ใช่เพราะคำขอบคุณแต่เพราะเขารู้ว่าแค่การใส่ใจก็สามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้แล้วจริงๆ